หลังจากที่อาเธอร์กลับมาถึงที่บ้าน เรโนกับอลิสก็แทบไม่อยากจะเชื่อสายตาของตัวเองที่ลูกชายของพวกเขากลับมาบ้านได้อย่างปลอดภัย ทั้งสองก็ได้โผล่เข้ากอดอาเธอร์ด้วยความคิดถึง อาเธอร์ที่เห็นน้องสาวก็นึกขึ้นมาได้ ว่าในตอนที่เรโนบอกให้เขาปกป้องอลิสและน้องอีกคน คงจะเป็นเด็กสาวคนนี้สินะ ซึ่งน้องสาวของอาเธอร์ก็มีชื่อว่าเอลีนอร์ อาเธอร์ก็ได้ทำความรู้จักกับเอลี่ อลิสก็ได้บอกกับเอลี่ว่าอาเธอร์นั้นคือพี่ชายของเธอ จากนั้นทั้งสี่คนก็ได้เข้ามานั่งคุยกันในบ้าน อลิสก็ได้ถามอาเธอร์ด้วยความเป็นห่วง เพราะที่อาเธอร์ติดต่อมาหาก่อนหน้านี้ และบอกว่าตัวเองป่วย ตอนนี้อาการเป็นยังไงบ้าง หายป่วยแล้วหรือยัง จากนั้นอาเธอร์ก็ได้เล่าเรื่องราวบางส่วนให้กับทั้งสองคนฟัง เพราะถึงแม้ว่าเขาจะมีความเชื่อใจต่อทั้งสองก็ตาม แต่เขาก็เลือกที่จะไม่เล่าเรื่องของซิลเวียให้กับทั้งสองคนฟัง อาเธอร์ก็บอกว่าในตอนที่เขาตกหน้าผาไปนั้น เขาได้เผลอใช้เวทมนต์ไปโดยที่ไม่รู้ตัว นั่นก็เลยทำให้เขารอดมาได้อย่างหวุดหวิด จากนั้นเขาก็ได้พบเข้ากับเทสเซีย และได้พาเธอกลับไปส่งที่อาณาจักรเอเลนอร์จนเขาได้พักอาศัยและรักษาตัวอยู่ที่นั่น ส่วนสาเหตุของอาการป่วยนั้นก็มาจากมานาคอ เพราะเขาปลุกพลังขึ้นมาเร็วเกินไป ทั้งสองคนที่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็พยักหน้าอย่างเข้าใจ ก่อนที่จะถามถึงสัตว์ตัวน้อยที่ติดตามเขามาด้วย ซึ่งอาเธอร์ก็ได้บอก เจ้านี่คือลูกของสัตว์อสูรตัวหนึ่งที่เขาพบระหว่างทาง แม่ของมันบาดเจ็บสาหัส จนเขาไม่สามารถช่วยเหลือได้ อาเธอร์ก็ได้แนะนำซิลวี่ให้กับทุกคนได้รู้จัก ซึ่งก็ดูเหมือนว่าเอลี่นั้นก็จะชอบซิลวี่เป็นพิเศษ เรโนกับอลิสที่เห็นว่าอาเธอร์กลับมาได้อย่างปลอดภัยแบบนี้ พวกเขาจึงอยากที่จะจัดงานเลี้ยงฉลองกัน ในตอนนั้นเรโนก็จะถามกับอาเธอร์ว่าตอนนี้ระดับมานาคอของเขานั้นอยู่ระดับไหนแล้ว แต่อาเธอร์ก็ได้ถามถึงเรื่องงานของเรโนซะก่อน ซึ่งก็ดูเหมือนว่าตอนนี้เรโนจะทำงานอยู่ที่สถานจัดประมูล โดยทำงานเป็นหัวหน้าของหน่วยรักษาความปลอดภัยอยู่ที่นั่น จากนั้นอาเธอร์ก็ได้ถามถึงเรื่องมานาคอของเรโนว่าตอนนี้อยู่ระดับไหนแล้ว เรโนก็บอกเมื่อสองปีก่อนเพิ่งจะถึงระดับส้มหนัก อาเธอร์ที่รู้แบบนั้นก็ตกใจเล็กน้อย ซึ่งสีของมานาคอนั้นจะเรียงจากต่ำไปสูง โดยสีที่ต่ำที่สุดก็คือ